ค่ำยามเย็นพลังงานหมด ถ้าเป็นสองคนนั้นคงทำได้สบายมาก ใช่แล้วเมื่อมีปัญหาเราต้องแก้มันด้วยสิ่งประดิษฐ์ มันทำอะไรอยู่อ่ะเคาะหินอยู่ก๊อกก๊อกก้อนแล้วก้อนเล่าก็แตกออกมา ต้องฝนมันจากข้างๆ ยิ่งเป็นหินที่มีสียิ่งแข็งแกร่ง จากการที่ลองผิดลองถูกนั้นน่ะจึงนำพามาสู่ขวานเล่มนี้ เอาเถาวัลย์มาฉีกออกแล้วก็สานมันเข้าด้วยกัน การที่เราทำอะไรใหม่ๆนั้น ย่อมมีคนไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องปกติ เชโดงานนี้เลยครับปั่นให้ยับเลยทีเดียว สร้างความร้อนโดยใช้ออกซิเดชันของก๊าซที่เซลลูโลสปล่อยออกมา นี่ไงกองไฟที่เกิดจากการเผาไหม้ตัดต้นไม้ลากเอามาแล้วก็มา craft เป็นทวนแต่ว่าวิ่งไม่ทันสัตว์นะครับ แบบนี้มันต้องใช้กับดัก มามึงเจอกูแน่อันนั้นไงเรียบร้อย <laughs> ลากมาที่เถียงนาสักนิดหนึ่งน้ำตาจีไหลได้แดกเนื้อแล้วอะหลังจากนั้นเขาก็ทำหลายสิ่งหลายอย่าง จนได้มาซึ่งบ้านหลังนี้ และข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน ฉันยังไม่ได้แนะนำอย่างเป็นทางการเลยเนาะเจ้าลิง ฉันคือมนุษย์เพียงคนเดียวบนโลกใบนี้แล้วเจอกันโลกยุคหิน อะไรกันเนี่ยเจ้าลิงขี้ขโมยเน่เอามาเพิ่มอ้อใช้ชีวิตแบบนี้ก็เหนื่อยเอาการ แบบนี้ต้องหาคนเพิ่มปะโถเอ้ยไอ้ยักษ์เราไม่ได้เจอกันตั้ง 3,700 ปีเลยนะแทงแทงแทงสักนิดหนึ่งละกันทฤษฎีแรกที่คนกลายเป็นหิน ต้องเกิดจากมนุษย์ต่างดาวแน่ๆเลยทฤษฎีต่อมาอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งจงใจก็เป็นได้ หรือว่าจะเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ แต่ทำไมต้องเป็นแค่มนุษย์กับนกกระจอกเพลกตื่นเต้นสุดๆกับวิทยาศาสตร์แบบใหม่แล้วทำไมตัวของเรานั้นยังคงสภาพได้ทั้งที่ไม่ได้แดกอะไรเข้าไปเลยจะว่าไปข้างในรูปปั้นก็ยังเป็นหินนะแต่ตอนที่เราตื่นขึ้นมาข้างนอกเป็นหินข้างในเป็นเซลล์เปล่าเลยหินชั้นนอกคือผิวที่ไม่สามารถกลับเป็นเซลล์ได้และการคืนชีพนั้นเกิดจากส่วนหัวก่อน อะไรบินผ่านหน้าไปนะมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยกลิ่นแบบนี้มันกรดไนตริก แบบนี้ต้องทดสอบด้วยเส้นผมสักนิดหนึ่งลุ้นลุ้นได้ผลไหมเนี่ยเฮ้ยมันได้ผลเชดเดอร์ไหนลองเอาไปราดไอ้ยักษ์เสเอ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ลองกับนกก็ไม่ได้ผล ลองกับคนยิ่งแล้วใหญ่ เอาละครับงานนี้ต้องคิดหนักกันสักนิดหนึ่ง หรือว่าจะเป็นที่เราคงสติไว้ได้เผาผลาญแคลอรี่ 400 กิโลต่อวัน เราไปเอาพลังงานเยอะขนาดนั้นมาจากไหน พลังงานไม่สามารถเกิดจากความว่างเปล่าได้ จะขูดก็แล้วจะเผาก็แล้วปะโถเอ้ยอยากจะมีแอลกอฮอล์จริงๆ ฉันต้องทดลองทดลองทดลองและทดลอง ต่อให้มันจะบ้าบอขนาดไหน วิทยาศาสตร์เท่านั้นที่จะสามารถบอกได้รีบๆตื่นขึ้นมาสิว่าไอ้ยักษ์ขอแค่แกเท่านั้นที่เหมือนฉัน ในเวลานี้กลับเป็นไอ้ยักษ์ครับที่ร่ำร้องหาพระเอกขอแค่นายเท่านั้น ขอแค่นายเท่านั้น อ๋อดวงตาเริ่มเป็นประกาย ท้องฟ้าเริ่มสดใส เฮ้ยแหกปากโวยวายจริงๆ ใครเสียงใครกัน ฉันให้คะแนนพวกนายหมื่นล้านคะแนนเป็นละ <laughs> กูฟื้นขึ้นมาจะฆ่ากูหรือไงวะเฮ้ยฉันอยากจะบอกขอบคุณพวกนายจริงๆเลยเธอได้เอาผ้าที่มีลวดลายน่ารักออกมานี่เฮต้องดามเอาไว้จะดีกว่าลำบากเพราะว่าเป็นหินแต่ก็หายได้เพราะว่าเป็นหินนายนี่มันด็อกเตอร์สตรองจริงๆเลยอะโอ้โหอึ้งอึ้งกันใหญ่ฉัน